วันนี้เราอยู่กันที่
วัดบวรนิเวศวิหารนั่นเองนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครของเราเลย
ครับ
วันนี้เราเนี่ยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญเรียกว่าเป็น VIP ของรายการเราท่านสดแดงเอียดนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อดีตอธิบดีกรมการศาสนานะครับ ตึกนี้เป็นตึก
ตึกมนุษยนาควิทยาคารคิดขึ้นมาใหม่
ใครเคยเรียนใครเคยได้ยินอักษรอริยกะนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะนี่ของจริง
เนี่ย
สวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์เตั๋า
บ สวัสดีครับอาจารย์เดียสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการแม่มาพาชมนะฮะ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ แม่มาพาชมนะครับ
นี่วันนี้อาจารย์ดิวเรากลับมาธีมเดิมแน
ผ้าไหมกันอีก่แล้วนะครับวันนี้ลองดูฉากด้านหลังนะครับว่าวันนี้อาจจะแปลกตาไปจาก
ผ้าไหมสวยงาม เห็นไหมฮะ
EP อื่นๆที่ผ่านมานะครับอาจารย์เพราะวันนี้เราอยู่กันที่
วัดบวรนิเวศวิหารนั่นเองนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครของเราเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆวัดนี้เนี่ยเรามาบ่อยนะอาจารย์ดิวเนาะแต่ว่าด้วยความที่วัดเนี่ยวัดบวรเนี่ยท่านผู้ชมเป็นวัดที่ใหญ่มาก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีตึกมีโอ้โหเรียกว่า
ประวัติ โอ้โหมีทั้งอาคารมากมายมีประวัติศาสตร์ความเป็นมามีรายละเอียดที่แบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยอาจารย์เต๋านะครับ
สารพัด ใช่ คราวนี้เราก็อยากจะได้ความรู้ตรงนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะไป
บรรยายเองก็คงล่มแน่นอนนะครับใช
เอาบรรยายเองก็จะไม่ดีเพราะเราไม่มีความรู้ฮะเพราะวันนี้เราเนี่ยได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญเรียกว่าเป็น
่ใช่
VIP ของรายการเราก็ได้นะครับ
super VIP นั่นเลยทีเดียวนะครับ
ซูเปอร์ท่านเป็นถึงอดีตอธิบดีกรมการศาสนานั่นเองนะฮะวันนี้ท่านจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เป็นไกด์พาเยี่ยมชมวัดบวรของเรานะฮะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเนาะอาจารย์ดิวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ พร้อมแล้วล่ะครับ
อย่างนั้นเราไปพบกับ VIP guest ของเราเลยดีกว่าตามมาเลยครับ
ตามมาเลยครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่แขกรับเชิญ VIP ของรายการเราต้องขอเสียงปรบมือเนาะรับเชิญนะครับท่านสดแดงเอียดนะครับ
ครับใช่
ครับสวัสดี
คร
ท่านเป็
ั
ครับ
นอดีตอธิบดีกรมการศาสนานะครับเรียกว่าความรู้ท่านนี้แน่นมากนะครับ
บสวัสดีครับ แน่นปึกแน่นอนครับผม
ท่านครับเราอยากจะขอรบกวนให้ท่านช่วยบรรยายให้เราหนึ่งครับว่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับท่านเป็นอาคารอุโบสถหรือเป็นอย่างไรใช่ไหมครับท่าน
ครับ ที่เรายืนนี่คือพระอุโบสถเดิมของวัดรังสีสุทธาวาสตามเอกสารต่างๆก็เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2โดยผู้สร้างก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอิสรานุรักษ์ต้นสกุลอิสรางกูรณ
อิสรังกูล
อิสรางกูล
อยุธยา
อยุธยา
ท่านองค์นี้เนี่ยท่านเป็นพระโอรสองค์น้อยหรือองค์เล็กสมเด็จพระเจ้าพี่นางของรัชกาลที่1คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์นี่ตอนที่ท่านสร้างพระอุโบสถตรงนี้วัดนี่หันไปทางทิศเหนือหันไปทางกำแพงเมืองถ้าเห็นกำแพงเมือง
ครับ
นี่
นอกรั้ววัดออกไปเป็นกำแพงกรุงรัตนโกสินทร์นะแล้วมันก็มีประตูเมืองประตูเมืองเนี่ยเป็นเหลืออยู่ประตูเดียวในกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ ด้วยนะครับ ครับ ครับแล้วเราเห็นแอบเห็นในอุโบสถนะครับมีเป็นพระพุทธรูปด้วยอันนี้เป็นพระประธานเดี๋ยวเราขออนุญาตชมด้านในได้ไหมครับ
ใช่ไอ้พระประธาน ที่ ได้เลยเชิญฮะเชิญข้างในเลย
อันนี้เป็นพระพุทธรูปตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่สมัยสร้างวัดมีคำเล่าลือว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นฝีมือปั้นของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรานุรักษ์เอง
แล้วที่เราเห็นอีกอันหนึ่งครับท่านสดเมื่อกี้เราแอบมาเดินดูก่อนที่ท่านจะพามาชมเราเห็นว่าโบสถ์เนี่ยนะฮะข้างนอกจะมีอีกชั้นหนึ่งแล้วมันจะมีเป็นประตูและประตูเนี่ยเราจะดูแต่ด้านหน้าประตูใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เราไม่ดูด้านหลังครับท่านเราปรากฏเราไปแอบดูด้านหลังเห็นเป็นรูปวาด
ครับ ครับ ครับ
สรุปว่าโบสถ์เนี้ยเรามีประตูหน้าต่างทุกอันเนี่ยเป็นรูปวาดหมดเลย
คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง โบสถ์นี้เนี่ยบานประตูเขามีประตูกลางเห็นนะ
ครับนี่มีประตู
ครับ
มีประตูหน้าสองและประตูหลังสองแต่มีประตูกลางออกสองข้างนี่นานๆจะมีนะ
กลาง ครับซึ่งเราไม่ค่อยเคยเห็นนะครับท่านเนาะประตูกลาง
ไม่ค่อยเคยเห็น เพราะอะไรเพราะท่านทำพาลัยหลังคาพาลัยไปทั้งสองข้างที่เป็นระเบียงต่อเป็นเชิงระเบียงขึ้นไปอ่ะพูดง่ายว่าเป็นพาลัยแล้วก็มีผนังอีกชั้นหนึ่ง
หลังคา ครับ
ใช่
ทีนี้ถ้าท่านไปดูบางวัดเนี่ยมีข้างในอย่างนี้ข้างนอกก็มีเป็นที่โล่งเดินรอบได้แต่นี่
มีสองชั้น
อ่า
ท่านทำพิเศษก็คือว่ามีผนังฝนสาดไม่ได้อยู่เข้าอยู่ในนี้ได้ใช้ประโยชน์ได้ทีนี้ที่มาเกี่ยวข้องก็คือว่าบานประตูบานหน้าต่างเนี่ย
ครับ
มันเป็นของเดิมแต่ว่าอนุรักษ์ใหม่ลงลายใหม่ทาลงรักเป็นทองใหม่ข้างนอกนี่เกี่ยวโยงเพราะข้างนอกเดิมเนี่ยบานประตูก็ดีบานหน้าต่างก็ดีเป็นของพระอุโบสถวัดบวรนิเวศ
อ
อ๋อข้างนอืกคืออันด้านนอกนี่เลยใช่ไหม
ม
ทั้งหมดเนี่ยคืออย่างนี้ในสมัยพระศาสนโสภณเจริญสุวัตโน
ครับ
ท่านอดีต
ท่านยังเป็นพระ
พระสังฆราช
เจ้าวาด
ครับ
ท่านก็มีดำริปฏิสังขรณ์ซ่อมพระอุโบสถครั้งยิ่งใหญ่ท่านเห็นว่าโบสถ์รังสีสุทธาวาสเก่าไอ้ผนังนอกที่หน้าต่างนอกมันเป็นไม้มาก่อนเป็นไม้มันผุผุท่านก็เลยให้ถอดออกหมดของโบสถ์นั้นทำใหม่ขึ้นอีกชุดหนึ่งเลียนแบบให้เหมือนกันไม้เหมือนกันเพราะว่าท่านกำลังทำพระอุโบสถซ่อมใหม่บูรณะใหญ่เอาหินอ่อนมั่งเอาอะไรมาทำ
ฮะ คือมารีโนเวทใหม่หมดเลย
ให้มันใหม่แต่ว่าท่านไม่ทิ้งไอ้ของเดิม
ของเก่า
ก็เลยถอดจากนั้นมาเข้าที่หน้าต่างและประตูของโบสถ์รังสีสุทธาวาสเก่า
อ๋อก็คือแสดงว่าไอ้หน้าต่างชั้นนอกเนี่ยอันนี้เป็นของเก่าเก่าสุด
นี่เก่าสุด อันนี้ตั้งแต่สร้างวัดบวรนู้นตั้งแต่สร้างบวรนิเวศตั้งแต่สร้างโบสถ์นั้น
โอ้โห ครับ
ก็คงจะเริ่มตั้งแต่2369 ที่กรม
เดี๋ยวเราขออนุญาตท่าน
รัชกาลที่สาม
พระราชวังบวร
เดินไปดูกันหน่อยได้ไหมครับนี่
สร้างเนี่ย
ท่านผู้ชมตามมาท่านพาชมนะฮะ
ท่านถอดมาหมดนะ ปรากฏว่าท่านถอดมาจากโน้นมันที่โน้นมันมีทั้งหมดมัน26แต่ว่าเอามาวางไว้ที่นี่ใส่ได้นี่แค่24ทีนี้อันนี้สำคัญนี่ของแท้ตั้งแต่ต้นท่านได้เห็นว่าไอ้ลายสลักนี่ไม้แผ่นเดียวนะไม้แผ่นเดียวเนี่ยมันจะมีสิ่งต่างๆที่อยู่ไม่เหมือนกันเช่นอันนี้คือพระแสงเป็นรูปเนี่ยพระแสงปักเหมือนอาวุธอ่ะ
ตัว นี่ คุณผู้ชมดูดีๆมันจะเป็นรูป
อันนี้เป็นของเงาใช่ไหมครับเป็นอ๋ออันนั้นเป็นทวน
นั่นทว นมีผู้เห็นนะ
นี่แต่ละบานไม่เหมือนกันนะคุณผู้
ไม่เหมือนกัน
ไอ้นี่ปืนไอ้นี่ปืน
ชมลองดูดี
เป็นปืน
ไอ้พระแสงปืนอ่ะไอ้นี่เป็นพันสีพันต่างๆเนี่ยเครื่องยศเครื่องศักดิ์ศรีบางอันก็มีพระราชลัญจกรที่มอบให้เสนาบดีมุขมนตรีประจำกระทรวงต่างๆสี
ๆไม่เหมือนกัน ครับ ข้างหลัง
ไอ้นี่สีข้างหลังเนี่ย
นี่คุณผู้ชมลองดูข้างหลังนะฮะ
สีข้างหลังนี้ก็ทำตั้งแต่สมัยสร้างวัดบวรวัดโบสถ์อันนี้ฝีมือแบบช่างจีนเป็นเรื่องเกี่ยวกับจีนก็เป็นฝีมือที่ทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่3นะอันนี้ไม่ได้อนุรักษ์อะไรมากนะเพราะของเดิมมันดีอยู่
นี่คุณผู้ชม ครับ ของเดิมมีอยู่แล้ว
เนี่ยดูเนี่ยอย่างนี้พระแสงดาบเห็นไหมไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกัน
นี่อันนี้เป็นดาบอาจารย์ดิวนี่อันนี้เป็นดาบนี่ก็
เนี่ยก็เนี่ย
สองฝั่ง
ดาบ
ไอ้นี่ลัญจกรของ
ตาประจำประทับ
เจ้ากรมข้าราชการเสนาบดีผู้ใหญ่อะ
อ๋อนี่มีตาสิงห์ด้วย
กรม มีตาถึงมหาไทยไงมี
มีราชสีห์
ราช
ตา
คชสีห์
มหาไทย
มีทุกอย่างมีความหมายหมดและอันนี้ก็เป็น
เบญจราชกุฏภัณฑ์
เครื่องเป็นยุทธภัณฑ์นี่ฉลองพระบาท เชิงงอนเนี่ยนะ
อืม
จริงถ้าเราดู
นี่แส้จามรีขันเจสี
ครับ
ไกลๆเราจะมองเห็นนะคุณผู้ชม
ท่านต้องค่อยๆดูไปนี่มีเรือพระที่นั่งเรือพระที่นั่งไงนี่มันบุษบกไงเรือต่างๆเห็นไหมเร
นี่ มีเรือแล้วก็
ือเนี่ยนี่มังกรเรือหัวมังกรก็มีข้างบนเนี่ยที่ประทับเนี่ยเวลาเรือราชพิธีเราจะเห็นกระบวนเรือเนี่ย
มีบุษบกด้วยนะครับท่าน
สุพรรณหงส์อยู่ด้านบน
ถ้าสนใจรายละเอียดเนี่ยต้องมาเก็บ
ครับ
ครับ
เองมันมีตำราเขาเขียนไว้ด้วย
ต้องมาดูเองนะฮะ
มาดูให้ใช้เวลาเนี่ยมันจะท่านจะเห็นทั่วไป
ครับ โอ้นี่ทุกประตูมีหมดเลย
มีรายละเอียดทั้งหมด
อันนี้ นี่เห็นชัดใช่
นี่คุณผู้ชมลองดู
มีหมดอ่ะ
ราชยานคานหามใช่ไหมครับ
คานหามเฉลียงนี่คานหามประทับนั่ง
นี่มีคานหามที่ประทับนั่งด้วย
บางทีก็มีเป็นเหมือนสีวิกา
คือจริงก็จะบอกว่าคุณผู้ชมคนโบราณนี่เขารายละเอียดดีนะแค่ประตูทาง
ครับ
เขา
เข้านี่แกะสลักเป็นโอ้โ
ใช่เขาหมด
เก็บรายละเอียด
ห
เลยนะนี่พวกอะไรเนี่ยพวก
ทุกอย่าง
เครื่องทรงไหมครับท่าน
เครื่องทรงเนี่ยเครื่องทรง
ชุดของ
เป็นชุด
นี่
ราชประเพณีโบราณคุณผู้ชม
พวก พาหุรัดพวกไอ้ทับซวงอะไรนี่มีหมดมีหมด
ครับ
เนี่ยอะไรที่เขาเรียกตรงที่คอที่
กรองคอ
เป็นกรงสอ
นี่กองสอ ใช่ไหม ดูได้เลยไม่เหมือนกัน้
โอ
โอ้โห
ไม่ซ้ำกัน
ทุกบานนี่คุณผู้ชม20กว่าบานนี่ไม่มีซ้ำครับ 22บานนี่ไม่ซ้ำกันเลย
22 บาน
ไม่ซ้ำกันเลย
นะฮะ
22 บาน 22 บานทั้งของประตูหน้าต่าง
ครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่แค่ท่านสดพาเราเยี่ยมชมแค่ที่แรกนะเนี่ย
ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้มันมีอีกตั้งหลายที่ใช่ไหมครับท่านมีพระอุโบสถมีเดี๋ยวมีหอไตรด้วย
ใช่ ฮะ แต่นี่ในนี้แต่ผมว่ามีที่เกี่ยวโยงคือฉัตรเนี่ย
อ้าว มาดูหน่อยมาดูหน่อย
สัตตดลเสวตฉัตรเป็นฉัตรที่กางกั้นพระโกศสมเด็จพระเจ้าพี่นางบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอันนี้พระเจ้าอยู่หัวโปรดให้มาไว้ที่นี่
นี่ใช่ไหมครับท่าน ไว้ที่นี่เลย
เดิมเนี่ยมีฉัตร5 ชั้นถ้าท่านดูในหนังสือรูปถ่าย5 ชั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชทานเมื่อปี 2519 ตอนหลังเมื่องานพระบรมศพงานพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงจัดฉัตรต่างๆไปถวายตามสถานที่สำคัญ
ครับ อืม
ส่วนฉัตรที่กางกั้นพระบรมโกศบนที่นั่งดุสิตมหาศาลมาให้วัดโบสถ์วัดบวรที่โบสถ์คณะรังสีสุทธาวาสวันที่ 15 ธันวาคม 2554 สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ายังเป็นสมเด็จพระเทพรัตน์ขณะนั้นท่านเสด็จมายก
เทพเทพ อ๋อท่านเสด็จ
อืม
ทรงยกฉัตรนี้
มายกเองยกฉัตรเองเลยโอ้นี่คุณผู้
ทรงยก
จะอยู่
ชม นี่เห็นไหมฮะนี่สำคัญนี่แค่ที่แรกนะ
นี่ก็สำคัญ
ใช
ฮะแล้ววัด
นี่มีความ
่
บวรนี่มีโอ้ย
สำคัญ เยอะ
โอ้โหรายละเอียดเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
สารพัดที่ นะครับเดี๋ยวเราตามท่านสดไปท่านจะพาเราไปเยี่ยมชมแต่ละที่นะครับโอเคคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
และ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เราท่านสดพาเรามาอีกห้องอีกตึกหนึ่งนะครับท่านตึกนี้เป็นตึก
ตึกมนุษยนาค
มนุษยนาค
มนุษยนาค
วิทยาคารมนุษยนาคนี่เป็นชื่อของพระนามเดิมของท่าน
พระนามเดิม
ท่านเป็นโอรสรัชกาลที่ 4ท่านประสูติถ้าผมจำไม่ผิดปี 2402 พระมารดาก็เป็นคนธรรมดาคือเจ้าจอมมารดาแพร
ครับ ครับ
ครับ
ท่านมีพี่น้องหลายหลายหลายคนเหมือนกันทั้งน้องทั้งพี่ผู้หญิง แล้วท่านเนี่ย บวชตลอดตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านประวัติศาสตร์เล่าของท่านเล่ามาเอง ว่าตอนท่านบวชสามเณรเสร็จท่านก็บวชพระและท่านก็อยากจะลาสิกขาก็ท่านก็ไปเตรียมสั่งให้ญาติโยมพี่น้องก็ตัดชุดมาจะลาสิกขาปรากฏว่าความทราบถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ท่านจะเสด็จวัดบวรประจำอยู่แล้วก็วันหนึ่งท่านเล่าให้ฟังรัชกาลที่ 5ก็จะเสด็จกลับทรงล้วงม้วนกระดาษเล็กๆยื่นใส่มือให้ยื่นใส่มือใส่พระหัตถ์ให้ท่านตอนที่เป็นพระพอท่านคลี่ออกอ่านนี่รัชกาล 5ตรัสไว้เป็นทำนองนะแปลว่าพี่น้องเจ้านายทำการบ้านเมืองรับราชการมากมายแล้วแต่ผู้ที่จะทำการพระศาสนาในพระราชวงศ์เรามีน้อย
อืม
พออ่านปุ๊บท่านรู้โอ้โหที่ท่านไม่อยากให้สืบพระศาสนา
ครับ
คือท่านพูดเป็น
ตัดสินพระทัยเลิกเลย
ท่านตัดเป็นในเอาไว้
เลิกบวชเป็นไหน
ต่อเลย
นะ
คือไม่ได้บอกอะไรบอกอย่าสึกนะก็ไม่ได้
มันอื่นทำอย่างอื่นเยอะแล้ว
พระราชวงศ์เรานี่ที่ทำราชการบ้านเมืองแผ่นดินเป็นเสนาบดีเป็นนู่นนี่เป็นมันเยอะแต่ที่จะมาช่วยพระศาสนานี่น้อยมีเหมือนกันแหละอย่างพระอุชาของท่านกรมพระปวเรศอะไรเนี่ยก็เป็น
ไม่มีเลย แต่น้อย
น้อย เลยไม่สึกเลยอันนี้ก็เป็นหนังสือเป็นอะไรของท่านนี่มากมายนะ
ครับเพราะว่าได้ท่านผู้ชมปีนี้เนี่ยท่านเมื่อกี้ท่านสดบอกว่าท่านได้รับเป็นบุคคลสำคัญของโลก
บุคคลสำคัญของโลกจากยูเนสโกนะครับ
ยูเนสโกองค์การสหประชาชาติยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกในวาระ100
นะฮะ วัด
ปี
100 ปี
แห่งการสิ้นพระชนม์
จริงๆตึกนี้อยู่ในวัดบวรนะท่านผู้ชมไม่เคยมีใครรู้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูรายการเราเสร็จต้องตามมาเยี่ยมชมนะฮะ
ศิลปะแบบฝรั่งหน่อยเป็นโกติกแบบโกติก
ครับ
แบบโกธิก
แล้วก็เริ่มสร้างเมื่อปี 2466 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และบรมวงศานุวงศ์ลูกศิษย์ลูกหาสร้างถวายเพื่ออาคารหลังนี้เป็นประโยชน์ซึ่งเป็นการสนองพระกุศลถวายกับ
อืมครับ
สมเด็จพระมหาสมณเจ้าองค์นี้ 2467 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เสด็จมาเปิดและพระราชทานนามว่ามนุษยนาควิทยาคารเอา
จะเห็นว่า อืม
เอาพระนามเดิม
พระนามเดิมของท่านนะ
พระนาม
และวิทยาคารมันบอกแล้วเนี่ยอาคารที่เป็นการ
อาคารที่เป็นอาคารแห่ง
ครับ
วิชาความรู้ไง
การเรียนรู้
แล้วก็ตรงประเด็นนะโอเคครับ
วิทยาคารนะครับ นี่เมื่อกี้ที่อาจารย์เล่ามีรูปให้ดูด้วยนะฮะที่ท่าน
นี่ก็ท่านมาประจำ
เป็นพระประวัติทั้งหมดเลยนะครับ
ท่านมาประจำแล้วก็ต้องดูว่าในระหว่างสองพระองค์นี้จะมีพระหัตถ์เลขากับลายพระหัตถ์ของ
ถึงกัน
ถึงกัน
ถึงกันเป็นเล่มๆพิมพ์ออกมา
อืม
ในงานเมื่อ200 ปีเขาพิมพ์เป็น2 เล่มชุดนะ ถ้าหาอ่านได้หาอ่านได้
โอ้ ครับ โอ้
ทุกเรื่อง
ครับ
นะ
นี่ท่านผู้ชมสวยมากเลยนะฮะ
แล้วท่านเนี่ย สำคัญมากต่อประเทศไทยเพราะว่าการศึกษาที่กระจายไปหัวเมืองที่อยู่ตามมณฑลต่างๆในสมัยกาลห้าพระองค์เป็นผู้ดำเนินการ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลห้าทรงมอบภารกิจการศึกษา
ให้กับท่านเป็นผู้
ที่ตั้งโรงเรียนเบญจมะ
วัดเบญ
ด้านโน้นนี่ ตั้งแต่ปีโน้นแหละท่านไปพูด
ท่านก็ทำ
เสด็จพระดำเนินไปทั่วประเทศนะโดยเท้าเปล่านี่แหละมีพระราชหัตถเลขาเสด็จตรวจการมณฑลต่างๆท่านไปหาอ่านเลย
โอ้โหนี่คุณผู้ชมมีรูป
เป็นนิทรรศการ
มีเรื่อง
ทำ
ที่น่าดูมาก
หมดเนี่ย
มีจอทีวีมีทันสมัยด้วย
อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนต่างๆอย่าอยู่เฉยๆมาดู
ครับ
มาดู
มา
ครับ
ต้องมาดูจริงๆครับ
ศึกษามาหาความรู้
เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวเราดูเสร็จเราจะหาช่วงพาเด็ก
มา หน่อย น
อ่
มา
ี่
า
พี่น้องของท่าน
คือพระราชโอรสธิดาของรัชกาลที่สี่นะครับ
ร่ว มพระบิดารัชกาลที่สี่ไงแล้วก็จะมีรูปถ่ายอยู่แล้วก็จะมีหมายว่าใครเป็นใครเขามีชื่อหมดเนี่ยื
อ ม
และท่านหมายเลขเท่าไหร่อ่ะ
องค์ที่14ครับพระองค์เจ้ามนุษยนาถ
เนี่ยเลข 14เดี๋ยวชี้ดูแต่14ตรงไหน
14อยู่ไหนแล้วนี่
14น่าจะเป็นพระองค์
ใช่องค์นี้ไหมฮะ
ตรงนี้นี่ ตรงที่ตรงไหน นี่
นี่
โอเค
แต่พระนามเดิมท่านก็เหมือนมีนัยยะนะครับอาจารย์
มนุษยนาค
มนุษยนะเหมือนมีนัยยะทางพระพุทธศาสนาแทรกเข้ามาอยู่
ก็เป็นชื่อที่พระเจ้ารัชกาลสี่พระราชทานว่าวันที่ประสูติท่านฝนตกมากหนักเหมือนนาคให้น้ำนาคให้น้
เหมือนท่านรู้เหมือนท่านทราบล่วงหน้า ว่าลูกชายท่านจะต้องมาสาย
ครับ
ำนาคให้มี
นี้
คุณผู้ชมเราตามไปตึกอื่นกันดูครับ นี่ท่านสดครับนี่ห้องนี้คุณผู้ชม
นี่
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยห้องนี้เลยนะครับ
ก็ท่านเป็นเจ้าวาด เจ้าเป็นเจ้าวาดเหมือนกันเนี่ย
เข้ามาดูเลยครับคุณผู้ชม
จากเจ้าฟ้า
สู่ร่มกาสาวพัส
สุรุ่ม เนี่ยก็ประวัติท่านว่าแล้วก็ศึกษาความรู้ดาราศาสตร์ของที่ได้รับถวายจากควีนวิกตอเรียอะไรก็
ครับ
วิกตอเรีย
เยอะแยะในเนี่ย
นี่คุณผู้ชมของจริงนะฮะ
ของ
ของ
จากควีน
จริงของ
จริง
วิกตอเรียนะฮะ
จริง
อันนี้อักษรคัมภีร์ที่ท่านแต่งขึ้นก็เยอะ
ครับ
ท่านคิดอักษรอริยกะอะไรเคยได้ยินใช่ไหมอักษร
นี่
ครับ
อริยกะนี่
ไง นี่คุณผู้ชมใครเคยเรียนใครเคยได้ยินอักษรอริยกะนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะนี่ของจริง
คิดขึ้นมาใหม่ เนี่ย ท่านปรับพัฒนาจากภาษาบาลีนั่นแหละ
ครับ
ครับโอ้โหนี่ตายแล้วเราไม่เคยทราบนะว่าในวัดบวรมีห้องอย่างนี้เราเนี่ยนี่
เนี่ยมีหลายปีแล้วนี่ ลายพระหัตถ์ ราชหัตถเลขาเนี่ย
เป็นอักษรขอมคือท่านได้หลายภาษาเลยนะ
สอนขอม ท่านศึกษาหมด บาลีสันสกฤตละติน
ได้หมด
ก็ได้ก็ตอนที่ท่านบวชอยู่ที่วัดสมราย
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าวาดวัดบวรเนี่ยบาเลกัว
บาทหลวงปาลกัว
อยู่ที่สามเสนเย็นๆนี่บาเลกัวจะข้ามสะพานวัดสมรายมันกับไอ้ตรงนั้นมันติดกันนี่กับโบสถ์ของคริสต์อ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็มาศึกษาธรรมแล้วท่านก็เรียนภาษาละตินจากปาเลกัว
คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ได้เป็นเรียนรู้
ปาเลกัวก็เรียนบาลีจากท่าน
ท่านกันได้ภาษานี่
ท่านก็สอนบาลีสอนสันสกฤตสอนหลักพระพุทธศาสนา
ก็เลยเป็นประโยชน์กับองค์รัชกาลที่สี่หลังจากทรงราชแล้วนะครับ
เพราะแน่นอนแน่นอนคือภาษาอังกฤษท่านรู้อยู่แล้ว
พันนิรันตราย
อ่าครับ
นี่มีพระนิรันตรายที่เราเคยได้ยินชื่อบ่อยๆคุณผู้ชมนี่แล้ว
พระนิรันติราย ใช่ใช่
อันนี้ของจริงนะครับ
มีคัมภีร์โบราณด้วย
ใช่
นะฮะท่านโอ้โหเขียนด้วยภาษาแบบ อักษรขอมากคุณผู้ชม
สอนขอม
ต้นฉบับพระนิพนธ์ ของที่ท่านนั่นเลย เพราะท่านเขียนจะมีอาลักษณ์ตอนเป็นพระก็มีอาลักษณ์นี่
นี่คือของลายมือท่านเลย
ใช่นั่นแหละภาษาอังกฤษสวยมากเห็นแต่ท่านเขียนสวย
โอ้โห สวยกว่าพวกเราเขียนอีก
เขียนภาษาอังกฤษเพราะไพเราะยาวอันนี้ก็คือพวกอัฐบริขารของท่านบริขารของมันนี่เนี่ย
โอ้โหเราวัดเก็บไว้อย่างดีเลยนะอัฐบริขาร
คือวัดบวรเขาเก็บไว้
ครับ
ครับ
ที่พระตำหนักข้างบนแต่พอจัดนี้เขาเอามาไว้ตรงนี้
อ
ตำนานอยู่ที่
ืม
พระตำหนักเดิมพระตำหนักปัญญา
ครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาจัดตรงนี้เราก็มาไว้นี่ ย้ายมาเนี่ยยามเยอะเห็นไหม
อ
โอ้โหือาจารย์ดิวดูปักฉลุยังสวยงามเลยคุณผู้ชม
ม ปักสะดึงกรึงไหมมีงานฝีมือในวัง
นี่อย่างนี้รัชกาลที่3ทำถวายทั้งนั้นนะ
ครับ โอ้โห
ครับ
ไม่ใช่ร้าน ไม่ใช่ร้านนะในวังทำถวายนะฮะ
นี่มีเครื่อง
แผนที่ดูดาวมาดูดิเนี่ยมี
คุณผู้ชมมีแผนที่
ผิดจากเยอรมนีเขาส่งมาให้เราถวาย
ดูดาวของเยอรมนีนะฮะ
ในสมัยนั้น เด็ดขาดนะ
จริงๆบอกว่า ท่านเป็นคนที่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็
เป็น
ทรงทันสมัยมาก
ใช่ท่าน
นัก
นะ
ทันสมัยมาก
วิทยาศาสตร์เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่เน้น ช่วงที่ยังเป็นเจ้าวาด
เป็นเจ้าอาวาสอยู่ช่วงที่
ครับ
วัดบวรนิเวศวิหารก่อนจะไปครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระนิรันตรายนี้ก็สำคัญเพราะอะไรเขาบอกว่าตอนที่ท่านขึ้นในปีพ.ศ.
ทรงผนวดอยู่
2399 หลังจากที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินมา ได้4 ปี 5 ปี กำนันชื่ออิน กับลูกชาย ไปหาเผือกมันที่เมืองศรีมโหสถขุดพบพระทองคำเล็กๆ1 องค์คือสมัยนั้นถ้าเอาไปชั่งทองขายก็ได้เงินเยอะ ไม่ กำนันอินก็เลยเอาพระเนี่ยไปปรึกษาเจ้าเมืองฉะเชิงเทราแล้วก็นำมาทูลเกล้าถวายที่ในกรุงเทพเลยเจ้าเมืองก็นำมาแล้วก็ท่านพระราชทานเงินหลายช่างมากมายให้ไปท่านก็เก็บพระทองคำนั้นเป็นพระสมัยทวารวดีนะองค์เล็กๆนั่งปรากฏว่า ท่านก็เอา ให้ นำพระ พุทธรูปทองคำองค์เนี้ย ไว้ที่หอ พระปริตในพระราชวังพระราชมณเฑียรสถานสมัยนู้นปรากฏว่าอยู่นาน
ครับ
มีขโมยในวังก็มีขโมยเข้าไปขโมยของหอพระเอาพระทองคำองค์ใหญ่ๆน่ะ
อ้าว
เอาไปหมดเลย
ไป หมดเลย ยกเว้นองค์เนี้ย
อ๋อ
ยังอยู่แล้วท่านก็เลยโอ้เป็นอัศจรรย์อัศจรรย์ยังไงอัศจรรย์แรกคือกำนันอินแกไม่เอาไปขายหลอมอัศจรรย์ที่สองมาอยู่ในวังแล้วมีขโมยไปขโมยได้สิ่งอื่นแต่เอาอันนี้ไปไม่ได้เป็นอัศจรรย์
อ๋อ
อืม
ท่านก็เลยให้หล่อพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ดีไซน์ใบโพธิ์เอาพระทองคำนั้นใส่ไว้ข้างใน ตอนนี้ยังอยู่ในพระบรมราชวัง
ครับ
ทำใหม่ก็อยู่ข้างในพระพุทธรูปเล็กนิดเดียวนี่
อ๋อ
อยู่ข้างในแต่องค์นั้นหล่อทองคำอยู่ข้างในนะใบโพธิ์นี้ไม่ทำยังอยู่ปัจจุบันแต่เราก็ไม่สามารถเห็นพระพุทธรูปทองคำนั้นได้
ครับ
อ่า
และพระราชทานนามว่าพระนิรันตรายเพราะมันไม่มีอันตรายทีนี้มันมีต่อเนื่องว่า ก่อนจะสวรรคตเนี่ยท่านให้ทำพระนิรันตรายจำลองขนาดเนี้ยเท่านี้ให้เท่ากับพระอารามเท่ากับพระชนมายุของท่านทำพระเนี่ยแต่ท่านดีไซน์ใหม่ให้มีใบโพธิ์ นี่ใบโพธิ์นี่มีอักษรธรรมนะอักษรขอมอักษรบาลีเนี่ยคำธรรมะอยู่นะมอบไปที่วัดธรรมยุทธทุกวัดและจะทำเพิ่มทุกปี แต่พอดีทำเสร็จยังไม่ได้กาไหลทองสวรรคตพอรัชกาล 5ขึ้นครองราชย์ท่านก็เลยทำต่อและพระราชทานไปทุกวัดที่ใต้นี่หมายเลขด้วยนะเลข1เลข2เลข3เลข4รู้สึกวัดผมเจอวันนั้นที่วัดโบราณเป็นเลข9เนี่ยไล่ฟัง
คือมีระบุเลขไว้เลยนะว่าเป็น
เพราะฉะนั้นพระนิรันตรายเนี่ย จะเป็นพระที่ใครก็นับถือ
เพราะปราศจาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำพระเล็กๆนะให้เช่าอะไรเนี่ยคนก็
อันตราย
ทำเป็นหลายๆรุ่น
ครับคุณผู้ชมดูฮะมีห้องต่อไปด้วย
เชิญ นี่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระวเรศเป็นผู้ติดตามท่านตอนที่รัชกาลที่สี่ผนวดนี่เป็นลูกฝ่ายวังหน้านี่พระองค์เจ้าเหมือนกันนะใช่ไหมแล้วก็เลยเป็นเจ้าวาดต่อ
โอ้ ครับ ครับ
ครับ
พอท่านลาสิกขาไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านองค์นี้ก็เป็นเจ้าวาดวัดบวรนิเวศแต่องค์นี้ก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของรัชกาลที่5พระอุปัชฌาย์เลย
อืมครับ
เป็นพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จกรมยามรงค์เป็นพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จกรมพระยานริศรานุเป็นพระอุปัชฌาย์ของ
โอ้โหหลายองค์
หลายพระองค์
เจ้านายสำคัญสำคัญของเมืองไทย
มากแล้วก็รวมทั้งหลานซึ่งโอรสของรัชกาลที่5ก็หลายองค์เพราะว่าที่เริ่มโตขึ้น
ก็ให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์
ท่านเนี่ ยเป็นสังฆราช2 ปีเท่านั้น
ครับ
อืม
ปี 2434 และ 35 ท่านสิ้นพระชนม์
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นคือพอสมเด็จพระสังฆราชสาสิ้นพระชนม์รัชกาลที่5ท่านไม่สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชรู้เป็น
ก็คือเว้นว่าง
นอนยาว
นาน
แม้แต่พระอุปัชฌาย์เนี่ยท่านก็ยังไม่สถาปนาขึ้นเพราะกลัวคนจะตำหนิ อันนี้ว่าพวกเอาพระญาตินะ
พวกกัน
อืมครับ
จนกระทั่งสถาปนาขึ้นแล้วก็ท่านก็สิ้นพระชนม์
โอ้โห
พอสิ้นพระชนม์แล้วก็ว่างอีกนะ
ยังไม่ได้มีการแต่งตั้ง
อีกนานนะ
คือไม่ได้สถาปนาต่อเนื่อง
จนกระทั่งมาสถาปนาสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระนุชาเนี่ยขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อปี
ครับ
2453 ปลายปี
ครับ
ปลายปี
แล้วก็ 64 สิ้นพระชนม์เนี่ย
64 สิ้นพระชนม์
อืม
ปีนี้ครบ100 ปีสิ้นพระชนม์นี่ก็เก่งรู้เรื่องดาราศาสตร์ก็รู้เรื่องลัคนาต่างๆรู้หมดรู้เรื่องน้ำฝนวัดปริมาตรน้ำ
ครบ100 ปี
ครับ
ฝนทำทุกอย่างเนี่ยนักวิทยาศาสตร์แห่งยุคเหมือนกันเห็นไหมการคำนวณอะไรต่างๆนักศิลปศาสตร์คนสำคัญเห็นไหม
นี่เห็นไหม
พัดพวกนี้เป็นพัดที่พระเจ้าแผ่นดินทำถวายทั้งนั้น นี่อัฐบริขารนี่รายการนี้ครบเก็บไปหมดบาทฝามุก
นี่มีนาฬิกาอัฐบริขาร บาทมุกด้วยครับผู้ชมนี่นาฬิกาโอ้มีภาษาอังกฤษน่าจะมาจากยุโรป
อันนี้ นี่งาช้างแท้ๆ
นี่คุณผู้ชมมันนี่งาช้างเอางาช้างมาแกะสลัก
งา เนี่ย ทุกวันไม่มีแล้วหางายากนะ ไอ้นี่หนังสือ ที่ท่านทรงนิพนธ์นะ
ครับ
ที่เป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้า รัชกาล 6 สถาปนาย้อนหลังทั้งนั้นนะสององค์
อืม
เป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยา ปวเรศวริยาลงกรณ์
ครับ
และพร้อมด้วยพระอุปัชฌาย์ของท่านคือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรานวโรรส
ครับ
และสมเด็จและสถาปนาสมเด็จ พระสังฆราช กรมพระปรามชิตท่านให้แค่กรมพระ
อืม
ไม่เป็นพระยานะที่นู่นนะ
ครับ
วัดโพมาก่อนนะ
กรมพระ
ไม่ได้เป็นแค่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระ
กรมพระ
ปรมานุชิตชิโนรสนะแต่ว่าทางนี้ยกขึ้นสูงกว่าเป็นพญา
ครับ อืม
รอหกทำให้ทั้งนั้นทำย้อนหลังเนี่ย
นี่คุณผู้ชมมาดูห้องนี้ฮะอีกห้องหนึ่ง
พระองค์เจ้า มนุษยราชมานพแหละ
เจ้าของชื่อตึกนี้
นี่ที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกปีนี้แหละนี่สมัยก่อนวัดบวรก็ดูครึมๆมันก็สะอาดหรอก
นี่คุณผู้ชมมี
เป็นรัชกาลที่5นะ
ครึม
อันนี้
ครับ
ๆมัน
เป็นรูปที่รัชกาลที่ 5ทรงปฏิสันถานกับ
สมนั้นประจำคือเป็นที่รู้กันว่าถ้ารัชกาลที่
ท่าน
5เสด็จวัดบวรถ้าท่านเป็นเจ้าวาดแล้วเนี่ยก็ต้องยุ่งอยู่เรื่องงานกลับไปก็มีลายพระหัตถ์ถึงกันวังสวนพรมานี่มานี่มีคนเอาหนังสือวิ่งวันไม่กี่รอบตอบทันที
โอ
อ๋อ
ถ้าไปอ่านต้อบทันทีไม่ดึงไม่ดองเลยนะ
ครับ
คือท่านลงพระหัตถ์มาตอบเลย
ทางนู้นก็พร้อมตอบทันทีทางนี้ก็ตอบนอกจากไม่สบาย
สดสดเลย สดสด ครับอืม
จะเขียนว่าไม่สบาย
ถึงที่เมื่อกี้
ได้รับลิขิตแล้ว แต่ไม่สบายมึนหัว
ก็เลยยังไม่ทันตอบทันที
ไม่ได้เขียนช้าไปหน่อย
ที่เมื่อกี้ยังใส่ว่าที่ท่านบอกว่ามีเป็นปึ้งๆเลยแบบเอ๊ะทำไมมีเป็นปึ้งอ๋อเพราะ
โอ้ก็เขียน
พอ
เขียนตอบไปตอบ
กันทุกวัน
ท่านตอบทันที
มา
แทบจะทุกวัน
คุณผู้ชมนี่ของโบราณจริงๆเลยนะ
ทำให้ละเอียดหมด
ใช
คะเนี่ย
ทำ
่
ของที่มาจากสมัยนู้นเลย
ละเอียดที่ นี่ของท่านใช้เขียนเหมือนปากกาเมื่อก่อนมันปากกาคอแรง
ครับ
ปากกาคอนี่คุณผู้ชมปากกาคอแรงใช้หมึกซึม
ใช้หมึกก็ไม่ได้เขียนแบบปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันสบายนี่
ต้องเอาหมึกจิ้มแล้วก็เขียน
ใช่ต้องเขียนแล้วมีท่านมีลูกคิดดีดคิดอะไรละเอียดนะ
โอ้โหชมนี่แค่ยิงแค่มาดูของโบราณนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วว่าเราไม่มี
ใช่
เก็บไป
โอกาสที่จะได้เจอนะฮะเนี่ย
เก็บ
ไม่ใช่หาดูง่ายๆนะครับ
พัด ก็รัชกาลที่ 5ถวาย
โอ้ด้ามก็เป็นงาแกะเหมือนกัน
งา
นี่ท่านบอกกระด้ามเป็นงาช้างเดี๋ยวนี้หายากแล้วคุณผู้ชม
ก็ไม่อยู่งาเลยงาถ้าเป็นพุทธรูปไม่มีละเนี่ยง่ายละ
แล้วงาไม่ทออะไรแกะสลักด้วยนี่ก็หนังสือของเก่าของจริงนี่
ใช่
ท่าน
นะฮะ
เขียนไปพิมพ์แถลงการ2457ไงเล่ม2นะแถลงการ2459อะไรเนี่ย
และสำคัญคือเป็นต้นฉบับลายพระหัตถ์นะคุณผู้ชม
ราคา5 บาท4 บาท
สมัยนู้น
สมัยโน้น
ซื้อกัน4 บาท4 บาท แถลงการคณะสงฆ์
นี่อันนี้เป็นเครื่องอัฐบริขารนะคุณผู้ชม
ถ้าบริขารมีบาทมีทุกอย่างมีบาทมีกล่องมุก
มุก
มีผ้าทรงพับ
ผ้าทรงสะพัดถุงใส่พระตรา
ถุงผ้าสำหรับใส่
สัญญาบัตร
สัญญาบัตรถุงใส่พระตราเนี่ยพระตราเวลาจะต้อง
ประทับนี่เนี่ยคุณผู้ชมพระตราที่เมื่อกี้ท่านว่า
ก็
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ
ตราเนี่ย
คือเวลาสมัยก่อนเวลาเขียนเสร็จต้องประทับ
ต้องสแตมป์ลงไป
นี่ นะฮะ
อันนี้ของพระเจ้าอยู่หัวอันนี้เป็นพระราชโองการเลื่อนพระศักดิ์องการเลื่อนพระเจ้าวงเธอกรมหลวงวชิรานมโรรส
อ๋อ เป็นสมเด็จนะฮะ
เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเป็นเนี่ย
โหนี่สมัย
เป็นสมเด็จพระเจ้าวงเธอยังไม่เป็นมหาสมณเจ้าไง
คือตอนแรกยังเป็นพระยศแบบคล้ายๆ
เป็นพระยศแต่รัชกาลที่ 6เนี่ยท่านมาทำเป็นพระยศ
ทางโลกก่อน ครับ
อ๋อ
เป็นพระมหาสมณเจ้าอย่าลืมว่าเจ้าเนี่ยเวลาจะเป็นพระเนี่ยก็มีอย่างนี้หนึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้า
ครับ
อืม
สมเด็จพระสังฆราชเป็นทั่วไปถูกไหม
ครับ
อาริวงศาคตญาณอะไรกันแล้วแต่พระยาทั้งบอลสมเด็จพระสังฆราช แต่ถ้ายกขึ้นเป็นเจ้าหรือเป็นเจ้าอยู่แล้วจะเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพอสูงขึ้นไปเป็นสมเด็จพระมหาสมณะเจ้าทีนี้กรมขุนกรมหมื่นกรมหลวงกรมพระกรมพระยานี่อยู่ข้างหลัง
กรมหมื่นกรมหลวง
ครับ
เหมือนฆราวาส อย่างเนี้ยอย่างท่านเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรานวโรรสสูงสุดนะ
ก็คือสูงสุดเลย
แต่กำลังมองลายมือคุณผู้ชมโอ้โหโบราณนี่เขียนเป๊ะ
โอ้เขียนเขาเขียนทั้งนั้น
ไอ้นี่ไม่มีไม่ใช่เครื่องพิมพ์นะ
ไม่ได้พิมพ์นะ เขียนด้วยมือ
ไม่มีไม่มี
โอ้
เขียนด้วยมือเขียนด้วยมือนี่ตอนที่ท่านยังทรงพระเยาว์อยู่ไปไหนก็ถือหนังสือในย่าม
เป็นนักวิชาการ
อืม
ไปนั่งอยู่ที่ไหนไปตรวจราชการไปนั่งวัดไหน
รักการอ่าน
นินทาชาวบ้านไม่มี มีแต่ด่าชาวบ้านนะมีด่าพระด้วยกันมีสอนคนเนี่ยไม่มี ต้องเขียน
นะครับโอ้โห
เป็นเรื่องของ
อืม
ความเจริญ
ครับ
ก็เอามาทางนี้ครับเราไวๆหน่อย
คุณผู้ชมตามมาครับนี่
ตามมาทางนี้เลยครับ
นี่ฮะคุณผู้ชม
นี่ สมเด็จสังฆราชเจ้า
สมเด็จพระ
ครับ
กรมหลวงวชิรานุวงศ์อันนี้เป็นหม่อมราชวงศ์
วชิรานวงศ์ ผู้ประชาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9อ๋อนี่ผู้ชมมีรูปด้วยไหม
ใช่ ท่านเป็นสังฆราชนานตั้งแต่ 2488 ถึง 2501
อืม
โอ
ครับ
้
ยาว
20 24 20 23 ปี
ท่านก็เป็นลูกศิษย์ต่อเนื่องกันมา
ครับ
ครับ
จากกรมวชิรานวโรรสท่านก็ต่อเนื่องกันมาอันนี้ก็ตั้งที่ประทับท่านพระแท่นบรรทมพระแท่นบรรทม
นี่ผู้ชมนะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตอนทรงผนวดนะฮะมีถวายธูปเทียนแพกับผู้ประชา
ใช่
นี่พระพรหมมุนีนะครับคุณผู้ชมอ้าวดูห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ
หินเนี่ยที่เป็น ท่านเนี่ยประวัติของท่านก็เป็นเจ้าวาดต่อจากองค์นั้นแหละท่านก็มี
ว่า 2501 ถึง 2504 นี่
ท่านจนเป็นไม่กี่ปีหลังจากนั้นสมเด็จญาณทั้งบอลที่เป็นพระศาสนพลเนี่ยยาวไง
อืมครับ
ครับ
ครับ
ที่เปลี่ยนบานประตูเปลี่ยนอะไรนั่นแหละ
ครับ
องค์นั้นแหละทำท่านก็เป็นพระพี่เลี้ยงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เหมือนกันแต่ที่พี่เลี้ยงประจำมันต้องพระศาสนโสพลท่านสูงกว่าแต่ตอนนั้นท่านก็มีดูเรื่องอื่นไงแต่ก็สอนเหมือนกันผมเห็นท่านอบรมศีลธรรมท่านสอนศีลธรรมพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันนี่คือสมเด็จญาณสังวร
อืม ครับ ตอนนั้นยังเป็นพระศาสนโสภณอยู่ครับ
พระศาสนโสพลอันนี้เป็นรู้สึกท่านจะเป็นชั้นเทพแล้ว
อันนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะ
รัชกาลที่ 9ครับ
ก็นี่รูปถ่ายก็ท่านอยู่เพราะว่าที่มีเรื่องนี้นะตอนนั้นสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ไม่ค่อยสบายอ่ะทางนี้เขาก็ถ่ายแต่หมู่นี้ก่อนนานๆจะได้มีนั่นนะ
ครับ อืม
นี่คุณผู้ชมตามมาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องของสมเด็จพระญาณ
สมเด็จ
พระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สังวรสมเด็จพระสังฆราช
พระสังฆราชเจ้าแล้วนะตอนนี้กรมหลวงวชิรญาณสังวรตอนนี้ตอนเราจัดเนี่ยเรายังเป็นสมเด็จพระ
ท่านพระยศเดิมอยู่
ญาณสังวรสมเด็จสังฆราชอยู่ท่านเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ 2504แล้วตอนนั้นก็สมณศักดิ์เป็นพระศาสนโสพลแล้วเป็นมาถึง2515เป็นสมเด็จพระญาณสังวรแล้วก็เป็นญาณสังวรนานนะจนกระทั่งสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรสิ้นพระชนม์น่ะ
ครับ ครับ
นี่ฮะมีเครื่องมีห้องบันทึกเสียงโอ้โหจะบอกว่าท่านเรียกว่านอกจากความรู้ทางธรรมแล้วคุณผู้ชมความรู้ทางเรื่องโลกนี่ก็เยอะนะฮะ
ลายพระหัตถ์เขียนเต็ม ตัวหัวหนังสือเต็มหมดเลยนะเขียนเนี่ยบรรจง
ครับ
เขียนเร็วแต่ว่าบรรจง
นี่ลายพระหัตถ์ใครอยากดูลายพระหัตถ์จริงๆก็เชิญ
มาก็อยู่นี่
ก็เชิญที่วัดบวรนะครับ
เลยนะห้องนี้เลย
ตอนนั้นท่านยังถ่ายภาพตอนที่ยังเป็นพระมหาเจริญอยู่เนี่ยนี่อุปัชฌาย์ท่านที่วัด
นะ เทวสังฆาราม
สังฆารามที่กาญจนบุรีเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์อันนี้เป็นอุปัชฌาย์นะท่านไม่ได้บวชที่นี่
กาญจนบุรี
ท่านอุปัชฌาย์เป็นบวชที่เมืองกาญ
คือท่านภูมิลำเนาเดิมท่านอยู่ที่จังหวัดกาญไงอาจารย์ดิว
เมืองกาญ
ใช่
ใช่ไหม
บิดาท่านเป็นนายอำเภอนะ
อ๋อ
นายอำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วก็ ท่านก็ กำพร้า แม่และกำพร้าพ่อแต่เยาว์วัยได้อยู่กับยาย
ครับ
อยู่กับคุณยาย
เลี้ยงตึกมนุษยนาควิทยาคารปัจจุบันเนี่ยจัดแสดงประวัติของเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารแต่ของสมเด็จพระนัทยังไม่ได้มาเพราะเดี๋ยวเราก็คงจะหามุมใดจัดอีกห้อง
ครับ อืม ครับ
ถ่ายรูปสวยๆในนี้สวยมากเลย
สวย อ่าครับ
โอ้อาจารย์ดิวครับนี่ท่านสดพาเรามาอีกที่หนึ่งพระอุโบสถหลักของวัดบวร
สิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องคือพระประธานหลักองค์ในองค์ด้านหลังองค์ใหญ่ชื่อว่าพระสุวรรณเขต